ภูเงิน
สวยมาก
ภูเงินสวัสดีครับ ดำปืดเลย
อืม
เยอะ ดูแม่เฟิร์นขอบตาดำ <laughs> ช้างขอบตาดำครับ
กินยาดีดีนะ
เกิดมาเพื่อกินครับ
มันด่าเลยนะ เดี๋ยวเรื่องหามันด่า
<laughs>
อืม
ใบเฟิร์นนี่ข้าวเผือกหรือมันด่างนี่
เผือกครับเผือกเผือก
เผือกบ่
เอาเนี่ยนี่น่าจะเป็นมันไม่ใช่ไม่ใช่เผือกมัน
เป็นมันเหรอ อ๋อ ไม่ใช่เผือก
เผือกมีเผือกมีเยอะแล้วช้าง แต่ว่าหาหามันไม่ค่อยได้นะช้างทุกวัน เผือกเยอะแล้ว เยอะครับผมแต่มันหายาก
มีแต่มีแต่เผือกไม่มีมัน ส่วนแม่ใบเฟิร์นเป็นมันนะคะ เออ หางคือหาง โอ้ ช้างเด็กเชือกนี้ กินหญ้าดีมากเลยครับ แม่ตัวดำเลยอ่ะ
หอบยาไปทานได้ป่ะ
อร่อยไหมน้องภู โอ้น้องภูบอกจอดตรงนี้นานๆนะกำลังอร่อยหญ้าเลย สีผิวเด็กอาบน้ำใหม่ๆนะ ไม่ไม่โดนดินเลย ก็จะตัวดำ แต่คอทำไมเป็นสีแดงๆ คอน้องช้าง ช้างเด็กนะคะ ก็จะเป็นสีแดงๆ ปะปะ ยังไม่เต็ม ยังไม่เต็มเท่าไหร่ <laughs> อ้าว โอ้ย นอนกินเลย โอ้ย แซ่บหลาย <laughs> แซ่บหลาย เออโอ้ย นั่งกินเลย เอาเอา ผูกอยู่นี่เลยไม่ต้องเข้าคอกหรอกเนาะ กินอยู่นี่แหละ โอ้ย ผมไม่ดื้อนะครับ น้องภูบอก เออ เออ ทำอะไรอ่ะ
นี่ก็อีน้องผูกปุ๊บมันไม่คนเดียวคือเขาบอกมันมันผูกกันสองคน
โอ้ รู้กินหญ้าเองเลย
มันอยู่วัดมองพกมันไหมคนเดียวนอน
น้องภูนี่กินหญ้าเก่ง
ฟังของ
เราจะมาวังไก่ทางรถเนาะ
ใครใครไปหามัน
จบแล้ว
โอ้ย ไม่เป็นมันเขาเขาเขาหามันกับเขาก็มีที่กัน
กินหญ้าเก่งมากช้างเด็กเชือกนี้ โอ้โห ดูก้มก้มอ่ะ ดึงดึง ดึง เอาใช้เท้าด้วย อ่ะ เท้าช่วย อ่า อร่อยไหม มันจะอิ่มไหมล่ะภูวันนี้ <laughs> โอ้โห โวยวาย โวยวาย แม่มาจับไม่ได้เลยนะคะ โวยวาย อืมกำลังอร่อยกำลังอร่อย ไม่อยากไปไหนแล้วน้องภูผมอยากอยู่นี่ครับ หญ้าตรงนี้อร่อยมากเลย ดูนะคะ ความแบบว่า ความฉลาดของเขา เขาก็ใช้เท้าช่วยนะ ส่วนแม่ก็ไม่อยู่นิ่งๆนะแม่นี่ ให้ผมกินก่อน บอกแม่เฟิร์นก่อนเร็ว ให้ผมกินหญ้าก่อนครับ
เนาะ
น้องภูชอบหญ้าแบบนี้เนาะ อ้าว
ชอบเล่น
เออ ดูแม่แย่งแล้ว โอ้โห แม่จะแย่งแล้ว <laughs> แม่ถามลูกกินอะไร มันกินได้ไหม แม่ใบเฟิร์นถาม น้องภูตอบกินได้ครับ อร่อยมากเลยครับ โอ้โห ดูเด็กกินหญ้ากันนะ กินหญ้าล้วนๆเลยตอนนี้ อ่ะ เล่นแล้ว โอ้โห การเรียนรู้นะ เรียนรู้ของช้าง อ่ะอ่ะอ่ะยังหยิบยังหยิบอยากกินอยากกิน อร่อยไหม อร่อยไหมครับ โอ้ทำไมหน้าหนูทำไมมันเป็นหนวดขาวๆแบบนั้นน้องภู <laughs> คนขาวเลยบอกลูก โอ้โอ้โอ้ <laughs> โอ้ย แม่ทำไมไม่รับผมเลย <laughs> แม่เอาขาออก โอ้ย เป่าดินใส่กันเนาะ ว้าว เริ่มตกมันแล้วค่ะ <laughs> ตกเริ่มตกมันหญ้าแล้ว
ก็
ไปเข้าคอกไปลูกไป รถพี่ รถพี่ เออเออเออรถพี่พัง โอ้ยโอ้ย <laughs> พอได้แกล้งก็มีความสุขแล้วเด็ก พอได้แกล้งได้เล่นเขาก็มีความสุขแล้วใช่ไหม อย่าเด้อปลั๊กไฟเด้อค่ะปลั๊กไฟเด้อพี่ควาน ปลั๊กไฟนะคะ เอาเอาเอาขึ้นไปแนวนั้นเหรอปู <laughs> เมาเหล้าอุ้ย <laughs> ช้างเมาเหล้า <laughs> เมาหญ้าครับ บอกพี่ควานหน่อยเร็ว เมาหญ้าไปไปตามพี่ควานเข้าไปไป ผมเมาหญ้าครับ นั่นแม่ไปแล้ว อุ้ยอุ้ย ไม่ใช่หรอกกลัวจะไปหาปลั๊กไฟ เอาไปฝั่งนู้นแล้ว <laughs> วิ่งอย่างเร็วเลย เอาดูดูน้องภูอุ้ย น้องภูชนเสา โอ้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 วิ่งอย่างเร็วเลยโอ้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 ยข้าวปาด นักกีฬา นักกีฬาทีมชาติโอ้โหสับขาเร็วมาก อะไรทำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วนี่ อันนี้มันเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะนี่
คุชชี่บอกคุชชี่น้องภู
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพายภูเงิน family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ